คุณผู้ชมคะและอย่างที่คุณพิธาได้ระบุเอาไว้ว่าร่าง MOU ที่จะลงนามร่วมกันวันที่ 22 พฤษภาคมนี้จะไม่มีประเด็นร้อนนะคะอย่างเรื่องของมาตรา 112 หรือเรื่องของการนิรโทษกรรมเพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความเห็นต่างอาจจะส่งผลไปถึงการดีลรัฐบาลร่วมนะคะซึ่งก็สอดคล้องกับมุมมองของนักสันติวิธีที่มองว่าในขณะนี้เป็นช่วงเวลาสำคัญของการแสวงหาความร่วมมือเพื่อนำไปสู่การโหวตเลือกนายกและการจัดตั้งรัฐบาลจึงควรลดทุกเงื่อนไขเลยค่ะที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งค่ะ ท่ามกลางกระแสการกดดันไปยังสวเวลานี้ให้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรีเคารพฉันทามติของประชาชนเรื่องนี้รองศาสตราจารย์โคทมอาริยารองศาสตราจารย์ ที่ปรึกษาสถาบันสิทธิมนุษยชนและสันติศึกษามหาวิทยาลัยมหิดลมองแบบนี้นะคะว่าขณะนี้คือช่วงเวลาสำคัญในการแสวงหาความร่วมมือส่วนประเด็นอะไรที่ยังมีความเห็นต่างหรือกังวลว่าจะนำไปสู่ความขัดแย้งอย่างมาตรา 112 นิรโทษกรรมหรือการยกเลิกการเกณฑ์ทหารก็ควรจะพักไว้ก่อนเพราะอาจจะต้องใช้เวลาในการพูดคุยแต่เวลานี้พรรคร่วมรัฐบาลก็ควรเปิดรับฟังเสียงและ ความเห็นของการสื่อสารต่างๆไปยังสวในฐานะของสมการสำคัญในการร่วมโหวตนายกรัฐมนตรีหากเดินไปแบบนี้ก็จะเห็นระบอบประชาธิปไตยแล้วก็มาจากเสียงข้างมากของประชาชนนะคะ
ถ้านโยบายพรรคร่วมรัฐบาล1 ปีข้างหน้า3 ปีข้างหน้า4 ปีข้างหน้าเป็นอย่างนี้เนี่ย ฝ่ายอนุรักษ์นิยม คงไม่เห็นด้วยทั้งหมด แต่ว่า มันมีสำนวนไง มันมีเส้นสีแดงคำว่าเส้นสีแดงนี่คือว่าอย่าข้ามเป็นอันขาด ทางสวก็บอกแล้วบอกว่า อย่าแตะเรื่อง สถาบันพระมหากษัตริย์ คำว่าแตะเป็นว่าแปลว่าอะไร ยกเลิก112นี่คงจะ เก็บใส่ ตู้ไว้ก่อน คงไม่ทำอะผมว่า แต่ว่าจะยอมให้แก้หรือไม่มีประเด็นร้อนอื่นอีกหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเช่น นิรโทษกรรม มีประเด็นร้อนอีกหรือเปล่าก็คือปฏิรูปกองทัพมีประเด็นร้อนอีกหรือเปล่าเช่น เรื่องของการศึกษาหรืออะไรทำนองนี้นะครับ ก็ค่อยว่ากัน กลายเป็นว่าการเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นหลัก พรรคหลายพรรค คิดว่าเป็นเรื่องปากท้องประชาชนบอกคุณสัญญาปากท้องเยอะแยะไปหมดเนี่ยเรางง เอาอย่างนี้ดีกว่า คุณจะปฏิรูปอะไรที่เป็นรูปธรรมและ โดนใจประชาชนด้วย คนเล็กคนน้อยที่เราพูดถึงเนี่ยครูนักเรียน ผู้ใช้แรงงานเหล่านี้เนี่ย มีอะไรให้ ตอบสนองให้สิ่งที่เขา ดิ้นรนเดือดร้อนมาแล้วก็แก้ไม่ออกเนี่ยแก้ไม่สำเร็จเนี่ย ไปตรงนั้นน่ะผมคิดว่ามันเป็นเชิงการเมืองนะ ก็ต้องคุยกันทั้งในกลุ่มของพรรคการเมืองร่วมรัฐบาล และ ให้สาธารณชนรับทราบและอาจจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยคือวิพากษ์วิจารณ์ระดับหนึ่ง แต่ที่สำคัญคือถึงตรงนั้นเนี่ย สื่อสารกับสวอย่างน้อยกลุ่มหนึ่งว่า จะเดินหน้าได้ไหมประเทศไทยถ้าเดินหน้าได้ ตาม วิถีทางของประชาธิปไตยก็ต้องให้เสียงข้างมากที่มาจากการเลือกตั้งเป็นผู้บริหารราชการ คุณจะเอาเสียงข้างน้อยเนี่ยมันบริหารไม่ได้แม้กระทั่ง เขียนไว้ในรัฐธรรมนูญก็บอกว่าเสียงข้างน้อยใช้ไม่ได้นะครับในสภาผู้แทนราษฎรแล้วคุณจะบล็อกสภาไปทำไม คุณจะไป วีโต้ บอกว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้หมายความว่าถ้าคุณไม่ทำอย่างนี้นายกคนนี้ผมไม่เอา ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอนะครับ ผมคิดว่าโอนอ่อนผ่อน เข้าหากันระดับหนึ่ง แล้วก็เดินหน้าไป มันไม่ใช่เป็น เรื่องสุดท้ายอะฮะ ไม่ใช่เรื่องสุดท้ายเลยยังมีเรื่องจะต้องทำอีกเยอะแยะ
นั่นคือมุมมองจากรองศาสตราจารย์โคทมในฐานะของนักสันติวิธีที่มองว่านี่เป็นช่วงเวลาสำคัญที่ควรจะสงวนความเห็นต่างในที่เป็นจุดละเอียดอ่อนเนี่ยเอาไว้ก่อนนะคะแล้วก็เดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากที่มาจากฉันทามติของประชาชนจะได้เดินหน้าทำนโยบายเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนจริงๆช่วงเวลานี้จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญที่ภาคประชาชนอย่างเราๆและหลายฝ่ายจับตามองเลยค่ะถึงการพิสูจน์การทำหน้าที่ของบทบาทแต่ละฝ่ายการเมืองนะคะว่าจะทำให้ประเทศไทยก้าวผ่านความขัดแย้งเหล่านี้และนำไปสู่ประชาธิปไตยอย่างแท้จริงได้อย่างไร